โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ทุกเหตุการณ์
ครับ
อะไรที่มันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยมินรู้นะ บางทีเขารู้ก่อนด้วยนะคะ รู้ก่อนจะเป็นข่าวอีก
อันน่ะ
เขารู้หมดเลยนะเขาบอกว่า วันนี้19 บาทซื้อมาละใช้ได้เนื้อใช้ได้ลองดู
19 บาทก็ใช้
19 บาทก็ซื้อครั้งแรกเราก็คิดว่าเขาต้องใช้ลิปแพงลิปแท่งละ 2-3 พันสไตล์ผู้หญิงอะเนาะ
คุณไม่กลัวแพ้กลัวอะไรเลยอะฮะ
เออก็คิดว่าถ้าแพ้ปากอาจจะแบบเหมือนแบบบึนๆเซ็กซี่ก็ยังได้อยู่อะไรอย่างงี้
อ๋อเผื่อมันบวมขึ้นอาจจะได้แบบ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คนนี้ส่งคนนี้คนนี้ไปแล้วเขาก็แบบว่าเออคนนี้เขาสูงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เพราะผู้ชายตัวสูงมาก
เราก็แบบว่าเออ173อะไรอย่างนี้
หนูอย่าไปสนใจเพราะมันไม่มีความสูงในแนวระนาบ ปีนี้เท่าไหร่
34ค่ะ
34สบายมากเราใช้ชีวิตสบายๆพอใกล้40นะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเขาเองไม่ต้องไปห่วง ครับผมชั่วโมงนี้เราใช้สบายเราสวยเลือกได้ แต่พอมันใกล้ๆ40อีกทั้ง 5-6 ปีคราวนี้แหละจะวิ่งกันให้พลาดเลยทีเดียว
แค่ผู้ชายบอกว่าอยากเจอเราก็พร้อมก็บื้นไปเลย
เมื่อก่อนไม่นะเมื่อก่อนไม่นะบอกว่าเธอแต่ฉันไม่รู้จักเขาตอนนี้การที่แบบนางยอมชวนคนที่ยังไม่เคยเจอออกมาก็ถือว่าเป็นการพัฒนา
พัฒนาในการเข้าสังค่ม
ใช
แต่เรายังจะหาให้เพื่อนเรื่อยๆไหมมิ้น
ก็คงดูให้เรื่อยๆใครเข้าตากรรมการ ก็จะส่งไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็คืออยากจะบอกเขาว่าสมมติว่าเขามีดีแบบ พี่พลอยมีสเปค8อย่างถ้าเขามีสัก4อย่างอะ
ก็ต้องผ่านละ
แล้วโอเคอะก็คุยไปเหอะเพราะมันไม่มีใคร perfect เรายังไม่ perfect เลยอะไรอย่างนี้เราไม่แน่ถ้าข้อเสียเขามันแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะแล้วข้อดีเขามันนำอะอย่างเช่นเป็น support เราแต่จะไม่ได้หล่อสุดๆแต่ว่าหน้าตาก็โอเคหรือสูงแต่จะไม่187แต่ว่าแบบ179อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราต้องอารุ่มอร่วยอะไรอย่างงี้
อุ้ยนักธุรกิจมาก คือพยายามคอมโพไม้ยังไงก็ได้แต่ทางนู้นไม่นะไม่นะ ต้องมาต้องเป็นไทยสายฝอหรือเป็นแบบไหนเอายังไง
ตอนนี้ไม่ชอบผู้ชายไทยละต้องฝ่อไปเลยไม่ก็ต้องเป็นตีไปเลย
ลูก ตีเลย
ตีเลย
ใช่เอเชียจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ไปเลย
แบบนั้น
พูดถึงผู้ชายเราไปแล้วพูดของน้องมิ้นบ้างดีกว่า
เห็นเขาบอกว่าถึงเวลาที่เขาอยู่กับแฟนนี่เขาก็
เป็นยังไงว่าเอา
ไม่ได้สนใจเราเหมือนกันใช่ไหม
หน้าหมั่นไส้มากค่ะ
ไปเลย หน้าหมั่นไส้มันเป็นยังไง
หน้าหมั่นไส้ หนูจำได้ว่าวันนั้นอะ เหมือนด้วยความบังเอิญคนมันเยอะอะค่ะอันนี้สมมุติแฟนมิ้นพลอยแล้วก็มิ้น ด้วยความแรนดอมที่แบบว่านั่งกินข้าวมันก็นั่งตรงนี้ปุ๊บสักแบบหนึ่งมิ้นพี่ขอเปลี่ยนที่ได้ป่ะเขาก็ทำไมหรอ หนูไม่ได้เจอแฟนมา1 วันนะเมื่อวานไม่ได้เจออะอยากนั่งใกล้แฟน แล้วก็พลอยก็แบบ
นี่คือการเฉดหัวเพื่อนเลยนะเนี่ย
เพื่อน
เขาเรียกว่าย้าย
พลอยก็โอเคโอเคย้ายเสร็จปุ๊บ มาอีกนะสมมติแฟนนะโอ้ยคิดถึงกอดกันคิดถึงคิดถึงก็แบบเดี๋ยวหนึ่งวัน หนึ่งวัน
สมมุติว่าแฟน
สมมติ
ได้ไหม
ก็ยังพอได้อยู่ตะกี้
กอดกันหอมกันแบบ
แม่
เดี๋ยวไม่ได้เจอหนึ่งวันนะ ถ้าเกิดไม่ได้เจอหนึ่งเดือนจะขนาดไหน
แสดงเป็นคนสวีทเป็นคนติดแฟนติดไหม
ก็เป็นคนโรแมนติกคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนชอบแสดงความรักอะไรอย่างนี้
ก็หวาน
หวานจนหน้าหมั่นไส้
เจอทุกวันไหม
ก็ทุกวันนะคะถ้าไม่ทำงานอะไรอย่างนี้
นี่
เราจะเป็นอย่างนี้ไหมถ้าเรามีแฟน
หนูแพ็คกระเป๋าเลยค่ะ
โอ้โห
เราพร้อมเก็บกระเป๋าได้เสมอ
เก็บกระเป๋าเจอเลยเจอเมื่อไหร่ก็ได้
พุ่งชน เจอเมื่อไหร่
เขาเป็นคนที่ไม่อยากออกไปไหนน้องพลอยเนี่ย ชอบอยู่แต่ในคอนโด เฮนรี่บอกมาบอกว่าขนาดเครื่องเล่นฟิตเนสใช่ไหมยังไงนะ
ผู้หญิงปกติแล้วเวลาเล่นฟิตเนสมันต้องไปเล่นตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้ได้เจอกับเพศตรงข้าม
เพศตรงข้าม
มันต้องโชว์กันหน่อย
ไปโชว์หุ่นโชว์อะไร
วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยค่ะวันนี้ต้องออกจากควันอีกแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่อันนี้ไม่อยากเจอใครซื้อเครื่องฟิตเนส ไม่ได้ไว้ในห้องเลยนะ เอาไว้ส่วนกลาง
ไว้ส่วนกลางของคอนโด
ไว้ส่วนกลางของคอนโดใคร
มันเกะกะนะเครื่องเล่นฟิตเนสมันใหญ่
มันเกะกะ มันใหญ่ห้องเรามันก็เล็กอะไรอย่างนี้ก็เลยไปตั้งไว้ที่ส่วนกลางคอนโดแล้วใครอยากจะใช้ก็ใช้ด้วยกันแล้วเราก็ตามเทรนเนอร์มาสอนเราบนส่วนกลางไง เพราะเราขี้เกียจออกบ้านรถติด
แต่ว่าคนอื่นใช้ก็ได้
คนเยอะไม่ชอบใครใช้ได้หมดเลย
แต่เราไม่อยากจะออกจากคอนโดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อยากได้เครื่องเล่นตัวนี้แต่ที่คอนโดไม่มีให้
ใช่ ไม่มี
ก็เลยซื้อซะเลย
ซื้อเองเลย
แล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้อ่ะพลอยทำไมเราไม่เอาไอ้เครื่องฟิตเนสเนี้ย
ป่าปะล่ะ
ไว้ที่ห้องเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขียนป้ายติดไว้ที่ส่วนกลางว่าใครอยากใช้เครื่องนี้มากดออดใช้ได้เลยเราจะได้นั่งดู
โอ้
Netflix แล้วก็พิจารณาไปว่ามันใช่ไม่ใช่ให้มันวนเข้ามา
หลอกล่อเหรอ
นี่คือคอนเซ็ปต์ผู้ชายหล่นหน้าบ้าน
ล่อซื้อ
เนี่ยมันจะได้หล่นหน้าบ้านติ้งนองขอโทษนะครับผมเผอิญนุ่งน้อยห่มน้อยไปนิดนึงแต่ผมจะมาเล่นเครื่องนี้ครับเอาเชิญเลยค่ะแล้วเราก็นั่งดูไป
ล่อซื้อเหรอ ไม่ได้นะกลัว
นี่ก็โอเคนะเนี่ย
ไม่ได้
ก็ สูงเท่าไหร่คะ185เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เขาก็เลยได้ อ๋อต้องขอสแกนก่อนสแกนก่อนถ้าเกิดหล่อให้เข้าห้องไม่หล่อก็แบบไม่ได้ค่ะส่วนตัวค่ะ
สแกนก่อน ก็ส่องสิมีกล้องอยู่แล้ว
มีตาแมวตาแมวอ่ะ
ตาแมวเหรอ
นี่
อันนี้แหละมินก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่พลอยออกบ้านน่ะไหนพูดซิว่าออกบ้านยังไงบ้างอะถ้าเกิดไปยิมจริงๆอะทุกครั้งที่พลอยทำอะไรพลอยทำ private หมดเลยมินก็อ๋อสมควรละมึงไม่ได้เจอใครเลยเพราะมึงอะไรมึงก็ private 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 อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเดี๋ยวนะคือบางทีก็ตาม IG อยู่อะ บอกไม่เที่ยวไม่เที่ยวติดบ้านติดบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเห็นลง IG ใส่ชุดว่ายน้ำนี่เต็มไปหมดเลย
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
บอกไม่เที่ยวไม่เที่ยวติดบ้านติดบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านเห็นลงไอจีใส่ชุดว่ายน้ำนี่เต็มไปหมดเลย
โอ้ยแบบว่านางเป็นคนที่สมมุติว่าเวลาไปเที่ยวหรือไปทะเลเนี่ยนางคือเจ้าแม่ทะเลนางจะพกบิกินี่ไปแบบเป็น10 10เลยจ้ะก็คือ ถ่ายเป็นสต็อกลงได้แบบเป็นเดือน2เดือนเลยแล้วก็อาจจะหยุด1เดือนไม่อัพบิกินี่ละสักพักเหมือนเว้นระยะนิดนึง
เว้นระยะ
แล้วมันก็จะมีแต่ฉันคุ้นเหตุการณ์นี้มันดูเหมือนมาจากยวงนั้นแต่นางจะเว้นให้ดูเหมือนว่านางไปมาอีกแล้ว
เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนชุดบิกินี่
เปลี่ยนมุม จริงตัวชีวิตจริงก็อยู่บ้านนั่นแหละค่ะ
และความพีคคือตอนไปทริปเขาหลักด้วยกันใช่ไหมคะคือมิ้นท์น่ะไป4วัน
เออ อ่ะ
เขาอะไปวัน2วันเองวันที่มาถึงนอน1คืนแล้วก็กลับอีกวันมั้งแต่คนไป2วันเนี่ยเขามีรูปลงเยอะกว่าเราเป็น3อาทิตย์เพราะว่านางไปเจอผู้เป็นตากล้อง
อืม ใช่
อ่า
หล่อสเปคนางเลยผิวแทน Asian มีซิกแพคพูดอังกฤษแล้วก็เหมือนแพรวๆเลยให้พลอยพลอยเอิบชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นตากล้องถ่ายรูปสวยด้วย
เออ ถ่ายรูปสวย
ผู้ชายชวนไปถ่ายรูป6 โมงเช้ามันก็สู้
ไม่
กี่โมง
ฉันไปถามเขาแล้วว่าแบบ
อ๋อเธอเป็นคนถามเขาด้วย
ฉันไปถามเขาว่าขอมาถ่ายรูปให้พลอยได้ไหมคะอะไรอย่างนี้แล้วผู้ชายก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวแบบตอนบ่ายตอนนั้นเดี๋ยวเขาต้องไปนั่นไปนี่ต่อเขามายุ่งก็งั้น6 โมงเช้าได้ไหมคะ ผู้ชายก็สู้ผู้ชายบอกได้เจอกัน6 โมงเช้า
แล้วได้ไหม
ได้รูปมาเยอะมากก็เปลี่ยนชุด
ไม่ผู้ชายอะได้ไหม
ยัง
อ๋อไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ยไอ้รูปอะใครก็ทำได้
ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยเหรอไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยเหรอ
ไม่ได้ติดต่ออีกเลย
อะไรวะ
เหมือนเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่ไปแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แต่ สาวๆก็ชอบเขาเยอะใครๆก็มาขอถ่ายรูปกับเขา
ใช่ผู้หญิงเยอะเราสู้ไม่ไหวคู่แข่ง
นึกออกไหมคู่แข่งเยอะ
แล้วมินน่ะ
เยอะ
มีช่างภาพส่วนตัวไหม
โอ้ยไม่มีเลยขาตั้งแล้วอยู่บนทะเลโคงเคงอย่างเงี้ยคือแบบ เศร้าเลย
เธอไม่ดีลกับตากล้องอ่ะ
โอ้ยก็เธอแซบไปหมดแล้วทุกคนน่ะ
แล้ว
เศร้ามากเลย
แม่มันก็จะยากอยู่เหมือนกันนะกับการที่เราจะหาผู้ชายที่มันตรงสเปคเรานะเราดันไปชอบเหมือนกับคนหมู่มากไงเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันสูงไงอ่ะสองคนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็คงต้องคบกันแล้วก็ทำกันอีกหลายๆอย่างทำ YouTube ด้วยกันทำอะไรต่ออะไรได้เจอกันอีกเยอะนะประทับใจอะไรในเพื่อนคนนี้บ้างเอาพลอยก่อน
พลอยในฐานะพี่ เป็นเพื่อนรุ่นพี่
พูดดีๆ
ยังไงทางเนี้ยไม่มีร้ายอ่ะเท่าที่ดูแล้วก็แบบว่าเบาๆสบายใส่ไปเลย
ว้าว ก็ประทับใจในตัวน้องมินค่ะเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เราเจอเขาวันแรกเป็นยังไงอ่ะเขาก็เป็นอย่างนั้นวันนี้มันก็หลายปีนะตั้งแต่เราเป็นเด็กเพิ่งเข้าวงการด้วยกันมาใหม่ๆค่ะทุกวันนี้เขาก็เหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
support เราเหมือนเดิมมีอะไรก็แนะนำเราเหมือนเดิมเรามีคำปรึกษาอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาเขาก็บอกเรา บอกทุกอย่างแบบว่าต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้มันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีอ่ะน้องมินก็เป็นแบบคนที่ให้คำปรึกษาพลอย และเห็นเด็กๆเงี้ยเขาแบบเขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากบางทีมากกว่าพลอยด้วยซ้ำพลอยยังต้องถามเขาเลยว่าแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้พลอยจะทำตัวไงดีแล้วเขาก็คอย support เราตลอดขอบคุณมากที่อยู่ตรงนี้แล้วก็คอยดูแลเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามทำเหมือนที่เขาทำให้เรา เพราะว่าเพื่อนเราก็มีน้อยเนาะเราก็ต้องรักษาคนที่แบบเรามีอยู่ให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วของคุณอ่ะ
ค่ะ
คุณสัญญาไว้ทำอะไรให้เขาบ้าง
หนูเหรอหนูอยากให้เขาอ่ะประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้คือแบบว่าเพื่อนที่ดีอ่ะเราจะรู้สึกดีถ้าแบบเพื่อนเราได้ดีแล้วโดยเฉพาะในวงการอ่ะบางทีผู้หญิงมันแข่งกันมากแล้วมันก็ไม่ได้รักกันขนาดนั้นอย่างเช่น
เดี๋ยวก่อนนี่ จริงใจเลยอะสาวเหนือคนนี้คือเอามาพูดหมดอะไม่มีเก็บอะไรไว้เลยอะว่าไป
ใช่ค่ะบางทีเราก็ถามว่าเธอหน้าเรียวจังไปทำอะไรมาไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็แบบอ้าวแล้วก็ไม่เห็นรูปแปะที่คลินิกอีกทีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรเราก็บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดได้เราไม่กักกันอะไรอย่างงี้ก็ถ้ามีงานอะไรสมมติว่าเราไม่สะดวกเราก็ส่งให้เขาเขาก็มีงานอะไรเขานึกถึงเราอะไรอย่างงี้เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากเห็นเขาได้ดีอยากมีความรักที่ดีเพราะเขาก็เป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างนี้ก็ ไม่อยากให้แบบไปเจอคนไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เพราะว่านางเป็นคนไม่ว่าร้ายใครนะสมมติว่าเราเมาท์มอยกันอะมันจบกันแค่ที่สองคนแต่ว่าไม่เอาไปพูดต่อเหมือนแบบป้าข้างบ้านคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเขาไม่เคยว่าร้ายใครเลยตั้งแต่มานางไม่ว่าใครเลยถ้านางโกรธหรือว่าไม่ชอบใครเนี่ยแปลว่าคนนั้นสุดสวิงลิงโก้มากอะไรอย่างงี้ใช่
ก็ประทับใจ
ใช่
อย่างเงี้ยมันถึงได้เข้ากันได้ต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันนะฮะก็ต้องขอบคุณมากนะฮะในฐานะที่คุณทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว อาจจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเกมที่ผมเตรียมไว้ให้คนหนึ่งออกไปรู้เรื่องราวของทุกๆคนส่วนอีกคนหนึ่งอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนไม่รู้จะรู้หรือเปล่านะครับกับเกมนี้ครับดาราอักษรย่อ
เอาแล้วยากละคิง
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทและนี่คือเกมดาราอักษรย่อนะครับให้พูดชื่อดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนั้น เราจะมีตัวอักษรมาให้พอขึ้นมาปุ๊บไล่ไปทีละคนทีละคนทีละคนใครนึกไม่ออก จบไปก่อนเหลือ3เล่นกันตัวอักษรใหม่ ตัดคนจนเหลือคนสุดท้ายนะฮะ
โอเค
แล้วก็เราจะมาดูกันครับว่าใครคือสุดยอด ดาราตัวอักษรย่อเขาคือแชมป์ของที่นี่ถ้าเกิดว่าพลอยได้ ถือว่าเธอรู้จักคนเยอะแต่ถ้าเกิดว่ามิ้นได้ ถือว่าเธอทำการบ้านมาดีแต่ถ้ามิ้นตกอายครับอายแน่ๆเพราะคุยไว้เยอะ
ใช่
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตัวอักษรที่เราจะเล่นกันคือตัวอักษรวับ กอไก่
กรุงศรีวิไล
เกรซการเก้า
เกรทวรินทร์
กันชัยกำเนิดพลอย
ไก่วรายุทธ
ไก่วรายุทธแล้ว
กระทิง
กระทิง
ขุนนรงค์
กั้งเดอะสตาร์
กั้งเดอะสตาร์กุ้งสุธิราช
กี้อริสมัน
อุ้ยกี้อริสมันโอ้โห
ไก่สุปราณี
ไก่อุ้ยไก่สุปราณีด้วยไก่ไปอีกแล้ว
ไก่วรายุทธ
อ๋อไปแล้ว
ไก่วรายุทธไปแล้ว
กิลลี่
กิลลี่กิลลี่อะไร
พี่กิลลี่ไงพี่กิลลี่
ไม่ใช่
กิลลี่
เขาชื่อวิลลี่โอ้โห แล้วตกลงผ่านเปล่า ไม่ผ่านแพ้คนแรก โอ้ยกลายเป็นว่านี่รู้เยอะกอไก่
เหลืออยู่3คนแล้ว
ดวงมันได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับคนนี้ไปเริ่มตัวอักษรเปลี่ยนออ่าง อ่างเธอเทิง
อุ้ยระวิวันจินดา
โอ้โห
แอมไซยาไนด์
แอม
ได้
เอาคนชื่อเสียง อุ๊บวิริยะ
แอมสวรักษ์
อัมพลลำพูน
โอวรุษอ่ะ
โอวรุษอ่ะ
อ้ำพัชราภา
อ้ำพัชราภาโอภักจีราอ่ะต่อเนี่ย
อุ้ยคำนี้เกือบหยุด อ้ำผู้ชายอ่ะอ้ำดารา
อ้ำอธิชาติ
อธิชาติ
โอนนทรี
อูธนาธร
อ้ำนิตินามสกุลนิติพลน่ะ
โอเค
อุ๋มอาภาสิริค่ะ
อ้าวได้ อิมาชิตะ
เอาอีกเอาแล้วเว้ยงงมาถึงนี่เลย
โอเค เดี๋ยวคุณกับผมเดี๋ยวคุณกับผมเตรียมตัวให้ดีพร้อม
เขาแอบไปช่วยเพื่อนเขา
ต่อเต่าครับ
พี่นีโน่อะ
คุณเริ่ม
แม่ตุ๊กดวงตา
ตุ๊กดวงตา ต้อยเศรษฐา
พี่เต๋าสมชาย
เต๋าสมชาย
อ่ะพี่ต่อย
พี่ต่อยไตรภพพี่ต่อยไตรภพ
ต่อยเซมเบ้
ต่อยเซมเบ้
ตูมตามเชิญยิ้ม
ตูมตามเชิญยิ้ม
พี่ติ๊กพี่ติ๊ก
ติ๊กเจษฎาพร
ตูมตามลูกแม่ต้อย
ตูมตามลูกแม่ต้อย
ติ๊กชิโร่
ติ๊กชีโร่ เอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยก็เร็วสิตอบ
ตั้มสมประสงค์
ตั้มสมประสงค์
ตีนา
ตีนาอุ้ยได้ตีนาเอามา
ต้อยหมวกแดง
โอ้ย
ต้อยหมวกแดง
ตี AF
อุ้ยตี AF ได้ด้วย
ตีอ้วนชวนหิว
ตีอ้วนชวนหิว
ตีใหญ่
ตีใหญ่มีจริงเอ้า
ตักมายุรา
ตักมายุรา
ตักบริบูรณ์
อุ้ยตักบริบูรณ์
ตักแก
ตักแก
อันนั้นมัน
โอ้โหพี่โน่เราเกือบได้แล้วอะ เราก็ต้องแพ้ไปแปลว่าเธอไม่ได้ออกจากบ้านไม่จริงต้อง
รู้จักคนเยอะมาก
ข่าวอะไรเยอะแยะมากมายเพราะรู้จักคนเยอะมากสรุปผู้ชนะนะครับน้องพลอย สิ่งที่เราขอมอบให้นะฮะก็คือเก้าอี้
โอ้โหรางวัลนี้ มันเป็นเก้าอี้อเนกประสงค์
อันนี้
นอกจากจะหิ้วไปนั่งที่ไหนได้
ครับ
เวลามีขยะแล้วก็เอาถุงดำใส่วาง
แล้วจำมาจากกองถ่ายละคร
ไม่ต้องไปซื้อมา
ไม่ต้องแล้ววันนี้สนุกมากต่างฝ่ายต่างไม่อยากจะเผากันมากนักเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็ถ้าเกิดอยากประชาสัมพันธ์อยากโปรโมท YouTube มาออกอีกนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ไหม
มาอีกเชิญอีกสนุก
อ้าวฝากผลงานนิดนึงเราจะติดตามมิ้นเรื่องอะไรได้บ้าง
ได้ค่ะตอนนี้ขายละครนะคะเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะคะของพี่แอนทองประสมนะคะแล้วก็ฝาก
โลกหมุนรอบเธอ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝาก YouTube ช่องใหม่ของเราด้วยที่เดี๋ยวมาโปรโมทใหม่
ของหนูมีซิทคอมค่ะแล้วก็ฝากตาม IG ดีกว่าค่ะมีผลงานอะไรพลอยก็จะอัปเดตในนั้นทุกคนจะได้ไปตามได้พลอย PDK ค่ะ
มิ้นท์นวินดาค่ะ
แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาหล่อเขาเท่เขาสูงเขา DM มาตรงๆได้ไหมครับคุณพลอยครับ
ไม่ได้กลัว
เอ้ย
แม่บอกแล้ว
อะไร
บอกแล้ว
เอาอย่างนี้ DM ตรงๆไปมิ้นท์แล้วกันแล้วให้มิ้นท์สกรีนก่อนโอเคป่ะ
แล้วก็ส่งต่อให้หนู
อุ้ยตายแล้วมีฟิลเตอร์ด้วยว่ะ
เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับฟ้าบันดาล
วันนี้ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
พบกันใหม่ครับกับรายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
วันนี้สวัสดีครับ
ชอบคือผู้ชายคนนี้หล่อ
น้องมายไม่เคยอยู่ในสายตาเลย
เห็นภาพเขากำลังเล่นเกมพอเขาได้ยินเสียงไม้เปิดประตูแกรกทุกอย่างแบบเขารวบหมดเลยแล้วเขาโกยตัวเองอะขึ้นมาบนบ้าน
ตกใจ
ไวมาก
ถ้าเรื่องของโบความกินยากของเขาเนี่ยนะเวลาจะกินปลาเนี่ย <coughs> จิตสุดท้ายของปลาเขามีความสุขไหม ให้ไปเรียนเต้นเต้นอะไรนะเต้นชื่ออะไรนะ Big Five Big Five เป็นยังไงนะก็คือท่าสิงโตก็จะเป็นแบบแห่สิงโตอย่างนี้ท่าช้างก็จะเป็นท่าแบบ basic อย่างนี้ช้าง
มันมีนับ6 7 8ไหมหรือมีแค่นี้แล้วต้องไปเรียน